ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเรากันเหมือนเดิมครับกับวันที่ 9 มกราคม 2569 ที่ต้องบอกเลยว่าเขมรหมดสภาพอีกแล้ว ล่าสุดครับดาวเทียมจากออสเตรเลียเนี่ยพลิกเกมให้ไทยเราเป็นต่อพร้อมกับตู้เหล็กทำเอาฮุนเซนวูบหงายหลังครับเพราะรวมระดมมาทั้งหมดเนี่ย150 ตู้กับการปิดชายแดนบ้านหนองจานรวมไปถึงการปิดตายครับที่เขมรก็หิวโซทะลักเข้ามาเขตชายแดนไทยของเราอีกแล้วนะครับคือตอนนี้เนี่ยมีการจ่ายค่าหัวกันเยอะแยะมากมายซึ่งยังรวมถึงเขมรก็ยังมีการลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องกับบ้านหนองจานหนองยาแก้วด้วยนะครับและก็จะมีอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดเกี่ยวกับแนวชายแดนของไทยเราแต่เรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นเดี๋ยวเรามาอัปเดตและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับโดยเรามาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนนะครับกับพื้นที่แนวชายแดนที่ต้องบอกเลยว่าท่าทีเขมรนั้นปัจจุบันตอนนี้มีการรายงานออกมาครับจากกระทรวงกลาโหมก็บอกว่าเขมรเนี่ยเริ่มที่จะมีการสับเปลี่ยนกำลังนะครับมีการเติมกำลังทดแทนที่สูญเสียไประหว่างสู้รบไม่ได้เป็นการเพิ่มกำลังหรือว่าเสริมกำลังแต่อย่างใดแต่ว่าเป็นการปรับกำลังทดแทนกำลังเท่านั้นทั้งกองกำลังสุรนารีครับหรือแม้แต่กองกำลังบุรพาเนี่ยก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นการทดแทนกำลังเท่านั้นแต่ในฝั่งของไทยเราครับยังยืนยัน 100% ในห้องของการหยุดยิงนะหากมีการรุกรานเนี่ยเราต้องตอบโต้ไปตามกฎการใช้กำลังเพื่อที่จะปกป้องดินแดนของไทยเราซึ่งเราก็ประเมินท่าทีฝ่ายกัมพูชาด้วยนะครับว่าเป็นอย่างไรลักษณะเนี่ยจะมีการรุกรานเราหรือเปล่าซึ่งบิ๊กเล็กเองก็บอกนะครับว่าในบางกรณีเนี่ยฝ่ายปฏิบัติก็อาจจะต้องอดทนอดกลั้นนะเพื่อให้พี่น้องประชาชนสามารถทำมาหากินได้และก็มีการสั่งเสื้อเกราะของพลทหารด้วยครับจากที่เป็นระดับ3เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็นระดับ4ทั้งหมดเลยที่กันได้ทั้งกระสุนปืนเล็กปืนยาวและก็อาก้าของเขมรก็เป็นบิ๊กเล็กแหละครับที่ได้เข้าไปบริเวณพื้นที่ตามเขตแนวชายแดนนะครับทั้งเนิน469กับช่องบกและก็ช่องอันม้าที่เขมรนั้นยิงปืนคอเข้ามายังฝั่งไทยเรานั่นเองซึ่งช่องอันม้าเนี่ยพอผมได้ข้อมูลอีกข้อมูลหนึ่งก็คือเขมรยึดมาไม่ต่ำกว่า50ปีนะคือยึดมาแบบ2 generation เลยนะครับเรียกว่าคนเก่าคนแก่เนี่ยอาจจะเสียชีวิตไปแล้วก็ได้แล้วคนใหม่ก็ผุดขึ้นมา50ปีครับย้ำอีกครั้งว่า50ปีนะกว่าที่เราจะสามารถยึดคืนกลับมาได้บวกกับในพื้นที่ของกองทัพภาคที่1ตอนนี้นะครับตู้คอนเทนเนอร์เราวางเป็นทั้งสิ้นเนี่ย150 ตู้แล้วที่หนองจานก็ไม่แปลกใจที่เขมรจะมีการโวยวายออกมาครับเพราะว่าเราปิดตายปิดเกมปิดทุกอย่างที่เขมรจะลักลอบข้ามมายังฝั่งไทยเราให้ได้แต่อีกหนึ่งเรื่องราวครับที่ก็เป็นเรื่องด่วนไม่แพ้กันก็คือรายงานล่าสุดออกมาครับจากนาธานรูเซอร์ซึ่งก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์ข้อมูลดาวเทียมครับออกมาชี้ชัดชัดเจนว่าไทยของเรานั้นทวงคืนแผ่นดินตนเองสำเร็จ 100% ซึ่งแผนที่ดาวเทียมนี้นะครับก็บอกแบบชัดเจนว่าไทยเราสามารถทวงคืนแผ่นดินเอาไว้ได้และก็บอกว่าเราเนี่ยรุกคืบไปถึงไหน โดยก็เป็นผู้เชี่ยวชาญฝั่งออสเตรเลียนะครับที่ออกมาเผยหมดเปลือกเลยได้มีการทำแผนภูมิศาสตร์ครับเห็นว่าไทยเราเนี่ยรุกคืบไปที่ใดบ้างระหว่างเดือนกรกฎาคมจนถึงปัจจุบันตอนนี้เลยซึ่งการรุกคืบตั้งแต่ในช่วงอดีตเดือนกรกฎาคมเนี่ยจะแสดงด้วยเส้นสีน้ำเงินแล้วการรุกคืบตั้งแต่การสู้รบเดือนธันวาคมนั้นเนี่ยก็จะแสดงด้วยสีแดงแล้วในส่วนของสีน้ำเงินนั้นครับจะเห็นชัดได้ว่าเราเนี่ยรุกคืบทวงแผ่นดินไทยของเราที่อยู่ฝั่งไทยนะคืนมาแบบทั้งหมดเลยที่สำคัญไปกว่านั้นครับคือมันโบ๊ะแตกชัดเจนก็คือจากการตรวจสอบข้อมูลการยกระดับการปะทะเนี่ยกลายเป็นว่าข้อมูลจากดาวเทียมครับเหตุการณ์ที่ถูกยกระดับโดยกัมพูชาเนี่ยเป็นฝ่ายเริ่มก่อนทั้งหมด33เหตุการณ์เลยทีเดียวแล้วเหตุการณ์ที่ฝ่ายไทยเราเป็นฝ่ายยกระดับเริ่มก่อนเนี่ยก็14เหตุการณ์และก็จะมีเหตุการณ์ที่ลดระดับความตึงเครียดลงความรุนแรงลงเนี่ยร่วมกันทั้งหมด9เหตุการณ์ซึ่งก็หมายความว่าเขมรครับตั้งใจที่จะโจมตีฝั่งไทยเรามากถึง33เหตุการณ์กันเลยทีเดียวอันนี้คือหนีไม่ได้ปฏิเสธไม่ออกเลยครับเพราะเป็นข้อมูลจากดาวเทียมซึ่งข้อมูลนี้ไม่ใช่เพียงแค่อยู่ฝั่งไทยเรานะครับแต่ว่าเป็นฝั่งออสเตรเลียเลยซึ่งรอบที่แล้วเนี่ยการรบรอบแรกเขาก็มีการออกมาบอกเหมือนกันว่าการตรวจจับความร้อนเนี่ยเป็นฝ่ายกัมพูชาครับที่เปิดเกมแล้วก็ยิงใส่ไทยเราก่อนในห้วงปะทะกัน5วันในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาอันนี้คือเป็นตัวกลางนะครับเป็นนาธานรูเซอร์เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์ข้อมูลจากดาวเทียมของออสเตรเลียซึ่งก็ทำการวิเคราะห์การรบเนี่ยหลายต่อหลายประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นยูเครนรัสเซียซีเรียหลายต่อหลายจุดครับที่เขาวิเคราะห์มาแล้วมันเป็นเครื่องที่เขมรก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะครับเพราะมันอยู่ในตัวเลขมันอยู่ในภาพหมดแล้วการจับความร้อนอะไรต่างๆเนี่ยเราก็มีข้อมูลที่ชัดเจนเพิ่มอีกหนึ่งข้อมูลก็ไม่แปลกใจที่ทั่วโลกเนี่ยไม่ฟังเขมรเลยถึงแม้ว่ากัมพูชาครับจะมีการฟ้องร้องต่างๆนานาแต่อีกหนึ่งเรื่องราวก็คือกองทัพไทยเรามีการโต้กลับเหมือนกันและก็มีการออกมาย้ำครับจุดยืน4ข้อยึดมั่นหลักสันติภาพและเคารพข้อตกลงหยุดยิงตอกหน้าเขมรไปซึ่งก่อนหน้านี้นะครับสำนักข่าวกัมพูชาอย่าง Fresh News เนี่ยก็มีการแถลงการเกี่ยวกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาโดยเฉพาะฮุนเซนครับที่ออกมาบอกว่าเฮ้ยไทยเรารุกรานหรือเปล่าแต่ว่าเรื่องนี้ล่าสุดกองทัพของเราก็ตอบโต้กลับไปแล้วนะครับว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีอยู่4ข้อที่เราจะทำในหลักยึดมั่นสันติภาพครั้งนี้นะครับก็คือข้อแรกประเทศไทยของเราครับจะยึดมั่นในสันติภาพและก็สันติวิธีนะมีจุดยืนชัดเจนมาตลอดว่าปรารถนาพรมแดนแห่งสันติภาพและก็เสถียรภาพความร่วมมือและการพัฒนาร่วมกับประเทศเพื่อนบ้านรวมถึงกัมพูชาด้วยนะครับและก็เราไม่ประสงค์ให้เกิดความรุนแรงเลยหรือว่าความสูญเสียต่อประชาชนทั้งสองฝ่ายส่วนข้อที่2ครับเราก็บอกว่าเราเนี่ยเคารพข้อตกลงหยุดยิงและกลไกทวิภาคีนะซึ่งก็ยืนยันการปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัดรวมถึงยึดมั่นในกระบวนการสำรวจและก็จัดทำหลักเขตแดนทางบกร่วมกับฝ่ายกัมพูชาแต่อย่างไรก็ดีครับเราบอกว่าการดำเนินการเรื่องเขตแดนเนี่ยควรอยู่ภายใต้บรรยากาศที่ไม่ตึงเครียดและก็อยู่บนพื้นฐานของความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกันซึ่งไทยเราก็เรียกร้องให้กัมพูชานั้นเนี่ยดำเนินมาตรการลดความตึงเครียดต่างๆตามที่ระบุไว้ในถ้อยแถลงร่วมนะครับโดยเฉพาะการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่ส่วนอีกข้อหนึ่งครับที่เราตอกหน้าเขมรไปก็คือ การยึดหลักกฎหมายระหว่างประเทศอย่างรอบด้าน ซึ่งตอนนี้ไทยเราก็เคารพหลักกฎหมายระหว่างประเทศและก็อนุสัญญาต่างๆนะรวมไปถึงส่วนที่สัญญาที่เกี่ยวข้องกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ด้วย ส่วนในข้อหนึ่งครับเราบอกเขมรว่าต้องสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ต่อสาธารณชน ควรตั้งอยู่บนข้อเท็จจริงครับที่ตรวจสอบได้ และก็ลดถ้อยคำที่อาจก่อให้เกิดความตึงเครียด ซึ่งเขมรก็ยังทำอยู่เรื่อยๆยังทำอยู่ตลอด อันนี้ก็เป็นการแถลงการออกมาของฝั่งเรา4ข้อนะครับที่ออกมาตอบโต้ฮุนเซนหลังจากที่มีการประกาศว่ายังไงก็ไม่ยอมรับในเรื่องของการพิพาทเขตแดนจากการใช้กำลัง แล้วก็บอกว่าไทยเราเนี่ยรุกรานยึดดินแดนของกัมพูชาพูดมาได้นะครับพูดแบบมันไม่น่าเชื่อเลยสำหรับเขมรเองอ่ะเดี๋ยวเรามาตามต่อกันอีกกรณีหนึ่งนะครับเขมรถึงแม้ว่าจะมีการบอกว่ายึดหลักสันติภาพก็ตามครับแต่ล่าสุดฝั่งกัมพูชาครับได้นำคณะ AOT นั้นลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหายบริเวณด่านพรมแดนนานาชาติหรือว่าโอสเมตซึ่งอ้างว่าเกิดจากการกระทำของฝ่ายไทยเราอย่างเดียวเลยซึ่งก็พร้อมกับคณะผู้สังเกตการอาเซียนนะครับแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันก็ยืนยันจากฝั่งไทยเราชัดเจนว่าเราไม่มีนโยบายหรือว่าคำสั่งให้ใช้อาวุธโจมตีเป้าหมายพลเรือนเด็ดขาดหรือแม้แต่โครงสร้างพื้นฐานของประเทศเพื่อนบ้านแต่อย่างใดสุดแล้วแต่เนี่ยเขมรก็ยังมาใช้น้ำมาใช้ไฟที่ไทยเราครับพอเราถล่มแบบนั้นมันก็ไม่มีน้ำไม่มีไฟก็อยู่ไม่ได้แต่เขมรก็ยังพยายามอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นการนำหลักฐานไปเรียกร้องกับชาวโลกว่าไทยเรารุกล้ำดินแดนซึ่งล่าสุดเนี่ยกัมพูชาก็ยังเพิ่มเติมด้วยการเรียกร้องให้ฝ่ายไทยเราเนี่ยแก้ปัญหาที่กองทัพไทยได้ละเมิดและก็กำลังรุกรานดินแดนกัมพูชาโดยการติดตั้งลวดหนามวางตู้คอนเทนเนอร์ปักธงชาติไทยขุดคูเลตและทำลายบ้านเรือนรวมไปถึงทรัพย์สินของประชาชนกัมพูชาเขมรบอกว่าห้ามเราเนี่ยวางตู้คอนเทนเนอร์และก็ปักธงชาติไทยโดยเด็ดขาดรวมไปถึงทำลายบ้านเรือนและทรัพย์สินของชาวกัมพูชาแต่อย่าลืมว่าดินแดนตรงนั้นมันอยู่ฝั่งไทยเรานะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขมรก็รู้สึกว่าจะยึดมากๆกับบ้านหนองจานหนองยาแก้วนะครับเนื่องจากจุดนั้นเนี่ยมีชุมชนอยู่เยอะซึ่งไทยเราก็ต้องทำตามกฎหลักเกณฑ์ของไทยเราครับพอเรายึดแผ่นดินกลับขึ้นมาเนี่ยก็ต้องสถาปนาพื้นที่ให้เป็นที่โล่งมากที่สุดเพื่อที่จะจัดสรรปันส่วนกับเจ้าของโฉนดเดิมครับที่ยังไม่ได้ครอบครองมานานนับ40 ปีตอนนี้ก็รอนะครับรอกระบวนการที่เราทำเสร็จสิ้นอย่างที่ผมบอกเลยตอนนี้เนี่ยสถานการณ์เวทีโลกเขมรเพลี่ยงพล้ำเราเยอะมากนะครับประกอบกับอีกหนึ่งเรื่องราวในเขตแนวชายแดนล่าสุดครับกัมพูชาเนี่ยหิวโซอดอยากลักลอบเข้าไทยอย่างต่อเนื่องซึ่งก็เป็นกองกำลังบูรพาของไทยเราครับที่สกัดจับบริเวณชายแดนจังหวัดสระแก้วเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะครับร่วมกับหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศซึ่งตอนนั้นเนี่ยอยู่ระหว่างการลาดตระเวนครับก็ตรวจพบรถบรรทุก6ล้อบรรทุกสินค้าแผ่นฟองน้ำสีขาวต้องสงสัยแล้วเมื่อเจ้าของรถคันนี้ครับเห็นเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้จอดทิ้งเอาไว้แล้วก็หลบหนีเข้าไร่อ้อยข้างทางแต่โบ๊ะแตกมันเกิดขึ้นจนได้ครับเมื่อตรวจสอบจากภายในแล้วเนี่ยกลายเป็นว่ามีการซุกซ่อนบุคคลสัญชาติกัมพูชาหรือว่า ชาวเขมรเองที่มีการลักลอบเข้าเมืองแบบผิดกฎหมายนะครับจำนวนทั้งสิ้น37คนทั้งหมดก็ซ่อนตัวอยู่ภายในรถนะครับโดยใช้แผ่นฟองน้ำสีขาวเนี่ยปิดบังอำพรางกระจุกตัวกันอยู่นะครับเราก็สามารถควบคุมตัวเอาไว้ได้ทั้งหมดแล้วส่วนใหญ่ครับชาวเขมรก็เดินทางมาจากพื้นที่กรุงปอยเปรตในจังหวัดบันเตยเมนเจยนะครับซึ่งก็ไม่พบเอกสารเดินทางที่ถูกกฎหมายเข้าไทยแต่อย่างใดสอบถามเข้าไปเนี่ยกลายเป็นว่าให้การออกมาว่ามีความประสงค์ครับจะลักลอบเข้ามาทำงานที่ประเทศไทยเรากับการรับจ้างทั่วไปหรือแม้แต่ขายสินค้าในพื้นที่ตลาดโรงเกลืออำเภออรัญประเทศครับซึ่งเขาเนี่ยเคยเข้ามาทำงานในไทยแล้วก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีการสู้รบกันหรือว่าปิดด่านถาวรบ้านคลองลึกแล้วเนื่องจากขาดรายได้ไม่มีงานทำครับจึงตัดสินใจว่าจ้างขบวนการลักลอบนำคนข้ามแดนเนี่ยจ่ายคนละ 7,500 ถึง 8,000 บาทเลยทีเดียวครับเรทขึ้นนะก่อนหน้านี้ในช่วงของหลังจากรบกันรอบแรกครับเรทเนี่ยจะอยู่ประมาณ 5-6,000 บาทแต่ว่ารอบนี้ 7,500 ถึง 8,000 บาทเลยซึ่งก็เข้ามายังพื้นที่บ้านป่าไร่ครับก่อนจะถูกจับกุมตัวในที่สุดโดยฝ่ายความมั่นคงของไทยเราเนี่ยก็ดำเนินการตามมาตรการกฎหมายและก็ผลักดันออกนอกประเทศไปอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขมรยังตอกย้ำอยู่เรื่อยๆนะครับกับการหิวโซผมเชื่อเหลือเกินว่าหลังจากนี้เนี่ยมันจะทะลักมามากกว่านี้อีกอย่างเช่นรอบแรกที่พอรบกันเสร็จปั๊บเนี่ยเราปิดด่านเขมรก็ทะลักมาไม่เว้นวันเลยครับ500 ถึง 1,000 คนเลยแต่ว่ารอบที่2เนี่ยหยุดปะทะกันไม่นานเขมรก็เริ่มที่จะทะลักเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเราจับล่าสุดคือเยอะมากนะเกือบ100คนได้67คนแล้วรอบนี้มาอีก37คนครับแล้วรอบหน้าเนี่ยผมเชื่อว่าจะมาอีกเยอะมากแล้วเรทเนี่ยมันจะขึ้นอีกเยอะน่าจะเป็นหลักหมื่นเลยกับการลักลอบข้ามแดนผิดกฎหมายซึ่งกลายเป็นฮุนเซนเนี่ยนิ่งเฉยไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้อดอยากกันทั้งประเทศแบกกันไม่หวาดไม่ไหวเลยทีเดียวและนี่ก็เป็นการอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดของฝั่งไทยเราครับซึ่งก็ยังเหมือนเดิมครับยังเฝ้าระวังและก็ห้ามไว้ใจเขมรโดยเด็ดขาดก็จะมีคลิปออกมานะครับในการเผชิญหน้ากันกับการลาดตระเวนนะเขมรก็เริ่มที่จะพูดแบบอ่อนโยนมากยิ่งขึ้นแต่ว่าพูดเยอะมากกว่าเดิมไม่ค่อยได้จะกล้าหือกล้าอือกับไทยเราเท่าไหร่นะครับคงต้องรออัปเดตกันหลังจากนี้ว่าความตึงเครียดเนี่ยจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย